โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังข์กับผมปาโต้นั่นเองครับก็วันนี้ผมจะมาแจกตัวละครที่ผมสร้างมานั่นก็คือ เทพเจ้าคอยเทเทพเจ้าปาโต้ป้อมปราการแล้วก็เจ้าแห่งนรกนั่นเองครับ โดยที่ให้ทุกคนไปโหลดเองเลยครับ คือผมขี้เกียจสอนนะครับ เพราะว่าสอนไปหลายคลิปแล้ววิธีโหลดก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ แต่ใครยังไม่มี อี เอส ไฟล์เนี่ย เนี่ยให้ไปโหลดที่อื่นเลยนะครับ ให้ไปโหลด ให้ไปโหลดในคลิปอื่นเลยนะครับ อี เอส ไฟล์นะ เรื่องของ อี เอส ไฟล์นะ ให้ไปโหลดในคลิปอื่นเลยครับ โอเค มันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับ ให้ไปโหลดในคลิปอื่นนะครับ อี เอส ไฟล์ โอเค แค่นี้เองครับ
Summer.